Ladies and gentlemen, welcome back to TheChampion มวยไทยตัดเชือกเอาละครับคุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อกับมวยคู่ที่ 3 ของรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือก นักชกไทยปะทะกับนักชกจากประเทศ Argentina
Introducing first, fighting the blue corner from Argentina, he trained at Tiger Muay Thai Gyms, and his professional record 24 wins, 9 losses, and 5 draw. Ladies and gentlemen, please give it up for Thomas Barrios. All right, guys, let's make some noise louder! Ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner from Argentina, he trained a Tiger Muay Thai Gyms. Ladies and gentlemen, let's hear for Thomas Barrios.
And his opponent in the red corner, your Thai warrior. He representing Phitsanulok province. Ladies and gentlemen, let's hear it for ไอหินลูกบึงราชนก Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Phitsanulok province. He's running at ลูกบึงราชนก Gym. Ladies and gentlemen, ไอหินลูกบึงราชนก
กลับเข้าสู่ความมันระดับโลกครับทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 กับ TheChampion มวยไทยตัดเชือกครั้งที่ 238 กันครับ และคู่นี้เราเดินทางมาถึงคู่ที่ 3 ของรายการกันแล้วครับกับพิกัด 67.5 กิโลกรัม ไทยกับ Argentina ครับ สองคู่ก่อนนั้นเป็นนักชกในอาเซียนครับ คู่นี้นักชกในมุมน้ำเงินนั้นมาจากอเมริกาใต้ครับ นั่นก็คือทางด้านโทมัสบาริออสครับจาก Argentina สังกัดค่ายมวยไทเกอร์มวยไทยเจอกับทางด้านไอหินลูกบึงราชนกครับนักชกจากพิษณุโลก ทางด้านโทมัสบาริออสครับนักชกจาก Argentina ในวัย 20 ปีเท่านั้นนะครับส่วนสูง 168 เซนติเมตร 3 ฟอร์มหลังที่ฝากไว้เนี่ยยังไม่แพ้ใครครับชนะ 1 เสมอ 2 ชนะน็อกแชมป์ฟิล์มกองแสงเอ็กซ์ตร้าโคมาได้ 1 ครั้งแล้วก็มาเสมอกับแชมป์ครับ และล่าสุดเสมอกับทางด้านลูกรักดร.ตั้นบางแคครับ จากสังกัดค่ายมวยไทเกอร์มวยไทยก็ถือว่าผ่านเกรดมวยมาดีครับสำหรับทางด้านโทมัสบาริออสก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ไทเกอร์มวยไทยที่จังหวัดภูเก็ตแล้วครับ ส่วนทางด้านมุมแดงครับ ไอหินลูกบึงราชนกครับ นายเอกรัตน์หงสสาครับ นักชกจากตำบลอรัญยิกครับ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกในวัย 23 ปีปัจจุบันก็รับราชการเป็นทหารอยู่ด้วยนะครับเจ้าของฉายาเข่าพิฆาตเมืองอรัญครับ ไม่ใช่อรัญญประเทศนะแต่เป็นอรัญยิกครับเป็นตำบลบ้านเกิดของทางด้านเจ้าไอหินครับ3ฟอร์มหลังนั้นชนะ1เสมอ1แพ้1ครับเพิ่งมาสะดุดแพ้ให้กับอิดูอาร์ตปาซี่จากแอลเบเนียเพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นครับจากลูกบึงราชนกครับที่พิษณุโลกเอาละครับ 67.5 กิโลกรัมครับรูปร่างก็ไม่ได้ต่างกันมากนักครับ
นี่ครับเป็นมวยที่รูปร่างพอฟัดพอเหวี่ยงครับ สูงต่ำดำขาวนี่ปาดหัวตัวเท่ากับมวยคู่นี้ไอหินก็ตามแบบฉบับครับเดินหน้าลุยทันที
ก่อนหน้านี้ก็เคยฝากผลงานกับแดเนียลโมราเลสมาแล้วนะครับแล้วก็ชกอย่างสนุกด้วยครับทางด้านไอหิน
นี่ครับชกกับใครก็สนุกครับไอหินประเภทชกถูกสไตล์แม็กมวยไทยครับ ขณะที่ทางด้านโทมัสบาริออสก็ไม่ใช่มวยประเภทหันหลังถอยหลังให้ครับ ชอบแลกชอบลุยเหมือนกันนี่หลังโอ้ยทุกลำตัวมา
4ไฟหลังของทางด้านโทมัสพี่น้อย
ครับผม
เจอกับนักชกระดับแชมป์ของ TheChampion ของเราทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นศักดิ์สิทธิ์1ครั้ง
ครับ
นะฮะแชมป์ฟิล์มกองแสงเอ็กซ์ตร้าโค2ครั้งและล่าสุดสุดท้ายนี่ก็เป็นทางด้านลูกลักปุ๋ยโฟร์แมนหรือว่าดร.ตั้นบางแคครับ
เรียกว่าเป็นจอมปราบแชมป์อีกคนหนึ่งครับโทมัสบาริออสเจอแต่ของจริงทั้งนั้นครับ
รูปร่างดูกำยำล่ำสันสิครับศอกขวาของทางด้านไอหินเปิดทาง โทมัสสับคืนสิครับ เอาละครับแม่แบบนี้เนี่ยไม่มีเกรงไม่มีกลัวอยู่แล้วครับ
โอ้นี่ครับสับศอกลูกเมื่อสักครู่นี้แฟนส่งเสียงฮือฮาครับเอาละครับแหมเด้งเข่าขวาทันทีครับทางด้านไอหิน ล็อกในเหนียวแล้วหาจังหวะเด้งเข่าขวาครับ
เอาละครับ แยกออกมา พยายามจะงัดด้วยศอกซ้ายยังไม่โดนโอ้โหนี่แหละครับพุ่งเข้าไปแม่พุ่งเข้าไปชนศอกแล้วกระชากอีกทีของทางด้านโทมัสบาริออสครับ
โอ้โหนี่ครับเหลี่ยมศอกแล้วก็จังหวะกระชากนี่ทำได้ดีครับนี่คือว่ากันว่ามวยไทย 100% คนเดียวจริงนอกได้ในดีครับโทมัสบาริออส
พยายามจะหันล่างครับทางด้านโทมัส แล้วตบ ดูครับจังหวะสวนหมัดกับศอก เล่นหันล่างไปบ้างครับทางด้านโทมัส
นี่ครับไอหินพยายามจับในครับแต่กว่าจะจับได้ก็รับหมัดรับศอกไปเยอะพอสมควร แหมวันนี้ลงทุนสูงครับไอหินลูกบึงราชนกครับ
แงออกมาใหม่ครับพยายามจะทัดมาลาจังหวะขวางหน้าของไอหินแล้วเด้งตีปรับแผนเปลี่ยนแผนทันทีครับ ใช้วงในแล้วดูการขวางหน้าของไอหินครับโอ้โหแล้วตีฝากไปอีกหนึ่งทีด้วยครับ
นี่แหละครับล็อกเข้าข้อแล้วเด้งได้งามๆครับไอหิน ก็เริ่มจะกลับเข้าสู่เกมครับไอหินเดินหน้าลุยต่อครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดนั้นเป็นกรรมการพิพัฒน์มั่นคงนะครับ ขยับเข้ามา ง้างแล้วจับรวบเลยครับแล้วขวางโดนกระชากกลับมา ได้หมดเหมือนกันครับทางด้านโทมัสยัดไส้บางโดนตีคืนครับ
นี่แหละครับแล้วคุณทีผมทีครับเหลี่ยมเขานี่กินกันไม่ลงครับอยู่ที่ว่าใครจะจับจังหวะได้เร็วกว่ากันครับ
เกมการชกเนี่ยถึงพลิกถึงขิงนะครับ สายจิ้มแล้วอะไรครับศอกขวาของทางด้านไอหินโอ้ดุดันเหลือเกินนะ นักชกพ่อลูกอ่อนครับทางด้านไอหินอะไรครับขวาสูงของทางด้านไอหินแล้วพยายามจะตบซ้ายดักอีกทีแต่ว่ารู้ทันครับโทมัส หมดยกที่หนึ่งครับพักกันก่อนครับ
TheChampion มวยไทย
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือโฉมหน้าของทางด้านโทมัสบาริออสครับ นักชกจาก Argentina ครับ จากสังกัดค่ายมวยไทเกอร์มวยไทยกับทางด้านไอหินลูกบึงราชนกจากพิษณุโลกครับ ถัดจากคู่นี้ท่านผู้ชมครับจะเป็นไทยกับไทยบ้างครับนั่นก็คืออุลตราอาทิตย์ IAT กับทางด้านสยามเกียรตินาวีรออยู่ครับ ดูจังหวะศอกนี้ครับ โดนเต็มก็จริงแต่ว่าไม่ได้ไปโดนจุดสำคัญของทางด้านนักชกจาก Argentina นะครับ ทำให้ทางด้านนักชกอย่างโทมัสยังทนได้ครับมาเลยครับกรรมการพิพัฒน์สับมือครับยกที่2เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
เปิดฉากไม่โทมัสพยายามจับในครับแม่สู้เขาทันที แม่มั่นใจตัวเองก็เหลี่ยมเข่าไม่ธรรมดาครับโทมัสบาริออสครับ
ชาว Argentina แต่หัวใจไทยครับ นอกเหนือจากชอบมวยไทยและยังชื่นชอบรอยสักของคนไทยเลยครับอักขระเต็มกลางหลังเลยครับ
เรียกว่าเป็นพิมพ์เดียวกับรอยสักของลูกบาคนเดียวจริง รูปเสือคู่หรือเปล่าครับ
นะครับศอกซ้ายของไอหินครับแล้วถีบ โทมัสเบียดเข้ามางัดไม่โดนแล้วตีตามครับ นะครับลากมาโอ้โหศอกขวาของไอหินครับแม่ ใครเห็นก็คงนึกว่าจะตีเข่าเลยครับ
โอ้มีจังหวะหลอกครับหลอกสองจังหวะครับทางด้านไอหิน ทำท่าจะเด้งเข่าสุดท้ายนี่สับศอกหน้าตาเฉยครับ
เอาละครับ นักชกเลือดฟ้าขาวพยายามจะเดินหน้าต่อ
โอ้แตกแล้วครับคุณหลิวจิ้งคิ้วขวาแตกแน่นอนครับโดนศอกเข้าไปดันทิ้งไปอีก
เพิ่งพูดว่านักชกเลือดฟ้าขาวครับเปิดออกมาเป็นเลือดสีแดงแป๊ดเลย เอาละครับแตกซะแล้วครับทางด้านโทมัสไอหินจี้เลยครับวางด้วยขวาสูง
โทมัสพอแตกแล้วกังวลหรือเปล่าครับคุณหลิวจิ้งจับในเข้ามาพยายามมุดมัดดันสู้เขาครับ แทงไม่ได้ก็มีขวางเอาไว้ก่อน
แต่ก็ตีนะครับสุดท้ายเด้งเข้าไปเลยครับเข่าซ้ายของทางด้านไอหิน
นี่นะครับเลือดไหลซิบๆมาบริเวณคิ้วขวาของโทมัสครับ โทมัสพยายามบวกศอกคืน
งัดอีกทีครับศอกซ้าย ไอหินก็ยังคงจี้เข้าไปที่บาดแผลของนักชกจาก Argentina นะครับเอาละครับวงในตั้งไว้ตีด้วยซ้ายครับ โอ้นัวจริงๆครับทางด้านไอหิน
โทมัสได้ใจแล้วขึ้นมาครับจับในสู้ไอหินเขาพยายามหาจังหวะอ้าวแล้วครับนี่แหละครับลอกจะแทงเขาแล้วหันไปสับศอกตลอดครับไอหินจับทางลำบากครับแผลนี้ครับ
ก็ถือว่าเป็นแท็กติกเลยครับ ที่ทำให้ทั้งคู่นั้นจับทางลำบากครับเสียบขวามา โทมัสรวบนายไอหินเอาอีกแล้วครับวงในขวางขวาง แล้วตีไม่ตี ตีขวามาจากท่านโทมัสแล้วตั้งกำแพงไอหินยังไง เลือกที่ศอกครับ
นี่แหละครับแม่หลอกหลายจังหวะครับลูกนี้ครับโทมัสก็ยังหลงทางครับ ไปกันเข่าอย่างเดียวครับไปโดนศอกตลอด
โทมัส จะมีตำราหน้าไหนที่งัดมาใช้แก้เกมครับ เสียบด้วยซ้ายของไอหิน สับด้วยขวาอีก โอ้ใจหินสมชื่อเลยครับ
โอ้นี่ครับโทมัสรับเยอะแบบนี้ทำท่าจะเสียขบวนครับไอหินจับในแล้วเด้งเข่าขวาเข้าไปแม่มีเด้งก่อนจากโอ้ยออกไปนอกเวทีนะครับลูกนี้แลกกันนัวเนียครับ
นะครับแงออกมาลากขึ้นมากลางเวทีใหม่ ไอหินขยับโดนดักถีบครับ โทมัส ถีบด้วยซ้ายเอาเกี่ยวไอหินลากมาสับเลยครับ โอ้พลานสองจริงๆครับวันนี้เอาละครับขวาง แล้วน่าจะตีโทมัสไปหันหลังให้ก่อนครับ
นี่แหละครับรับเยอะแบบนี้โทมัสนี่แก้คืนไม่ทันครับ รับเยอะๆไม่เป็นผลดีครับเอาละครับไอหินแทงเข่าขวามาอีก อยู่ในช่วงปลายยกที่2ครับ
ลากเลื้อยจริงๆครับแม่วงใน เป็นเกมที่ถนัดเลยครับแล้วก็หมดยกซะก่อนครับพักกันแป๊บเดียวครับ
TheChampion มวยไทย
ท่านผู้ชมครับกลับมาติดตาม คู่ที่3ของรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกครับ พิกัดน้ำหนัก 67.5 กิโลกรัมก็ได้บาดแผลไปแล้วนะครับสำหรับทางด้านโทมัสบาริออสจาก Argentina ในมุมน้ำเงินครับ ก็ด้วยเพลงศอกของไอหินลูกบึงราชนกนี่ครับ แกลากมาเนี่ยถ้าทำไปเนี่ยเหมือนจะตีเข่าครับที่ไหนได้ครับเป็นศอกครับ โอ้แล้วงัดตลอดด้วยครับ ทำเอาทางด้านโทมัสใบหน้าเหยเกเลยครับ บริเวณหางคิ้วเลยครับทางด้านขวาของนักชกจาก Argentina หรือว่าชาวอาร์เจนไตเลยครับอ่ะท่านผู้ชมครับยกสุดท้ายกันแล้วครับ
ครับเป็นการบ้านที่โทมัสจะแก้เกมแบบไหนครับทีมงานก็บอกให้แลกหมัดครับยกนี้ ขืนไปดีรอไม่เป็นผลดีครับเดี๋ยวจริงจะทำอะไรต้องรีบทำครับมีเวลาอีก3 นาที
เอาละครับพยายามจะกระโดดถีบครับโทมัสไอหินล้วงลำตัว ล้วงอีกทีเอาโทมัสสับคืนบ้างครับ
นี่แหละครับแหมเลือดต้องล้างเลยเลือดครับโทมัสตั้งใจมาฟันศอกครับต่อยขวามาลัดในทันทีจากโทมัสเด้งเข้าซ้ายเข้ามา
แยกครับ นี่แหละครับต้องมาตั้งเกมอีกครั้งเลยครับทางด้านโทมัส ต้องหาจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ให้ได้นะครับ ศอกขวาของไอหินแล้วขวาง ม้วนตีเลยครับ
นี่ครับหมุนไปตีไปครับไอหินแหมวงในนี่ของชอบอยู่แล้วครับไอหิน ประเภทมวยเข่าอาชีพครับ โทมัสก็ยังไม่ลดละความพยายามครับต่อยขวามาไล่มาที่มุมละครั้งครับไอหินก็ล็อกเอาไว้ก่อนครับเหนียวไว้ก่อนครับไอหินลูกบึงราชนกครับ
นี่ค่อนข้างอึดอัดครับสำหรับทางด้านโทมัสครับโอ้โห ในเนี่ยไอหินก็เหนียวจริงครับ
โทมัสไปจับในปล้ำตีแบบนี้ก็จังหวะไม่ค่อยเปิดครับ ยังไงก็ต้องหาความลงตัวให้เจอกับโทมัสแล้วต่อยขวามายังไม่ได้
แล้วยังไม่มีท่าทีที่จะลดหย่อนความมันของตัวเองเลยนะครับทางด้านไอหิน นี่ครับเด้งตีฝ่าเข้าไปก่อนจากครับแล้วดูระบบหายใจยังดีอยู่นะครับนี่ครับกรรมการเตือนเลยครับต้องเอาอาวุธครับ
เอาละครับยังมีเวลาสำหรับโทมัสครับไอหินก็ยกกาดสูงๆอ้าวทัดมาลามา ทัดเสร็จหาจังหวะล็อกได้ทันทีครับไอหินเด้งเข้าขวาเข้าไป
วันนี้ก็ถือว่าแก้เกมมาได้ดีนะครับสำหรับไอหินอาแล้วครับศอกขวา ของนักชกจากพิษณุโลกครับแล้วลากอีกแทงเลยครับ โอ้พามาทัวร์ครับ ทัวร์เสร็จแล้วนี่กระซวกครับทางด้านไอหิน
โอ้ประเภทเลือดเย็นครับไอหินไม่ชัวร์ไม่เสียบแล้วครับ โทมัสยังไงครับตอนนี้เวลาที่เหลือนี่จะทำเกมแบบไหนครับ
เอาละครับ ยกสุดท้ายแล้วครับ ทีมงานก็ยังไม่พอใจเหมือนกันครับสำหรับทางด้านมุมแดงสั่งให้ทางด้านไอหินนั้นเดินต่อครับ
โทมัสให้ต่อยหมัดทิ้งหมัด 1-2 มาไอหินตอนนี้ล็อกอย่างเดียวครับจับนายเข้าไปแล้วเสียบขวาก่อนจากอีก
เอาละครับตีอีกทีเอาละครับหมัดขวาของทางด้านโทมัสยกกาสูง ก็ ยังไม่ประมาทนะครับฮุกซ้ายใส่เข้ามา พยายามจะเตะเอ้า นี่อย่าเพลินครับอย่าเพลินครับทางด้านไอหินเอาละครับเล่นฐานล่าง
ก็ยังประมาทไม่ได้ครับไอหินโทมัสนี่มีหมัด 1-2 เข้ามาต่อยเสียบจับในแล้วตีไม่ได้ครับกรรมการพิพัฒน์มั่นคงแยกออกมาก่อน
ใหญ่อีกครั้งครับ นี่ก็ดูมั่นใจเหมือนกันครับสำหรับทางด้านโทมัสบาริออส ขำไว้ด้วยสายโดนแข้งหน้าไอหินเดินหน้าทุบต่อครับแล้วจับ เข้าในมาได้แล้วยังไงแม่เค้นนานไปนิดเลยครับ โอ้ และท่านผู้ชมครับครบ3ยกเรียบร้อยครับ คู่ที่3ของรายการ 67.5 กิโลกรัมครับโทมัสบาริออสจาก Argentina กับทางด้านไอหินลูกบึงราชนกครับจากพิษณุโลกครับ ถัดไปก็จะเป็นอุลตร้ากับสยามรออยู่นะท่านผู้ชมดูภาพช้าจังหวะเด้งสวยๆงามๆของทางด้านไอหินครับ นี่เรามีศอกคอยเสริมคอยเติมตลอดครับว่าวันนี้มาเคี่ยวจัดเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ไล่กันไปอย่างสนุกเลยครับเดี๋ยวเราขึ้นไปฟังคำตัดสิน จากพิธีกรทั้งสองท่านบนเวทีครับ
Alright, ladies and gentlemen, the fighter prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No prize Max มวยไทย Facebook Page
And now, ladies and gentlemen, after 3 years of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Red Corner. และผู้ที่ได้รับการชูมือครับได้แก่นักชกจากมุมแดง ไอ้หิน ลูกบึงราชนก